สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัท กาสตีย่านะครับ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็น ประจำวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2565 นะฮะ วันนี้มาอัปเดตข่าวหลังจากเกมบอลโลกเมื่อคืนนี้นะครับ ของทีมชาติที่มีนักเตะทีมเรานะครับ 3 ทีมเลยนะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ แล้วก็ไปวิเคราะห์นะฮะ แล้วก็ไปดูกันหน่อยคืนนี้เดี๋ยวมีอีก 2 เกมนะครับ อีก 2 เกมที่นี้ก็คืออีก 2 ชาตินั่นแหละนะครับ ที่จะมีนักเตะทีมเรานะครับได้ลงสนามด้วย และไปปิดท้ายด้วยภาพหลุดที่ ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมอีกนะ คือเสื้อเหย้านะครับของเรอัลมาดริดในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับ อันนี้จาก Footy Headline เจ้าเก่านะฮะ แล้วก็ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมอีก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยขนาดไหนนะครับ โอเค ไป เริ่มข่าวแรกนะครับ เอาเมื่อคืนนี้นะฮะ เมื่อค่ำคืนนี้กันก่อน ผมจะเรียงไปทีละคู่ตามเวลาไทม์ไลน์เลยนะ เอาคู่2 ทุ่ม <laughs> ต้องบอกว่าผมดูอยู่ผิดหวังมากๆนะครับผม ก็ทีมชาติเบลเยียมนะครับ เจอกับทีมชาติโมร็อกโกนะครับผม แพ้ไปนะฮะ เบลเยียมแพ้ไป2-0 คืออันนี้จริงอ่ะ จะบอกว่าแบบเล่นไม่ดีก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับผม มันก็ยังมีการเชื่อมบอลที่ดีนะ แล้วก็มีการแบบ การเติมเกมช่วยเกมนะฮะไม่ว่าเกมรับเกมรุกผมดูในเกมนะก็ยังแบบยังดีอยู่นะครับผม แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไปหลุดสมาธิได้ขนาดนั้นได้ยังไงนะครับผม ก็คือมาเสียนะฮะลูกแรกในนาทีที่ 73 แล้วก็ลูกที่ 2 คือนาทีที่ 90บวก3แล้วมั้งบวก2บวก3นี่แหละครับ นั่นแหละ 2 ลูกนะครับ คือช่วงแรกๆอ่ะ คือถ้าที่ดูนะ คือแบบว่าการเชื่อมบอลดีนะครับเพราะว่ามีเควินเดอบรอยนี่แหละ มีเดอบรอยนี่แหละเป็นตัวช่วยเชื่อมนะฮะเกมเริ่มรับใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนไปเกมรุกนะครับผม แต่ว่าแบบจังหวะจบสกอร์วันนี้เมื่อคืนสิไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยดีเลยอ่ะคือแบบไม่คมนะครับ มีแค่ ปาชัวยี่ที่ยืนรอยืนจบอยู่ตัวเดียวนะครับ สุดท้ายก็เจอลูกสวนนะครับโมร็อกโกนี่ก็ต้องบอกว่าแบบโอ้โหเขาแบบ คือยังไงอ่ะความมุ่งมั่นนี้เยอะนะ เมื่อคืนโอ้โหทั้งฮาคิมซีเยกนะครับ แล้วก็โรเมนไซอีทใช่ไหมกองหลังเขานะครับ แล้วก็ฮาคิมี่เล่นดีหมดนะครับผมแต่ฮาคิมี่ถูกเปลี่ยนออกทีหลังเนาะแต่คนอื่นๆนะผมว่าเล่นดีนะ พลาดจริงๆนะครับ คือถ้าดูฟอร์มนะดูจากฟอร์ม มันกระท่อนกระแท่นตั้งแต่นัดแรกแล้วนะครับที่ชนะได้แค่1-0แต่ยังอุตส่าห์ได้3แต้มนะฮะ มานัดนี้คือเจอของแข็งไปนิดหนึ่งนะครับผมจะบอกว่าแบบเบลเยียมอ่ะอันที่จริงเขาเคยเป็นเต็งแบบ ranking สูงๆของโลกเลยนะที่1เคยเป็นแล้วนะฮะแล้วก็ลงมาที่2ที่3ก็เคยอยู่นะครับผมโมร็อกโกเนี่ยคืออาศัยทีมเวิร์กล้วนๆเลยนะที่สามารถเอาชนะได้นะครับ อย่างเอเดนอาซาเมื่อคืนก็ลงพร้อมน้องตัวเองนะครับต่อกองอาซานะแต่เอเดนอาซาลงเล่นประมาณครึ่งประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็เปลี่ยนออกแล้วก็เอาดริสเมอร์เทนลงมานะ ส่วน กุกตัวของเราเนี่ยคือ2ลูกที่พลาดนะผมคิดว่า จะว่ากุกตัวอย่างนั้นขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับแต่คือถ้าถามว่าควรจะเซฟได้ดีกว่านี้ไหมก็ใช่นะครับผม แต่กุกตัวคือเขาจะเป็นแบบเนี้ยคือถ้าทีมอ่ะ ถ้าทีมนะถ้าพูดถึงผู้เล่น outfield อ่ะเขามันมีความแบบ ไม่แข็งขนาดนั้นหรือว่าไม่เป็นทีมเวิร์คขนาดนั้นพอแบบบอลมาถึงเขาเมื่อไหร่กุกตัวใช่ไหมเขาจะเซฟได้ตามศักยภาพเหมือนของทีม นั่นแหละเขาเป็นแบบนี้มาตลอดนะครับแต่แบบช่วงหลังๆมาเนี่ยแหละทีมเรารู้สึกว่าทีมผู้เล่น outfield ของเรอัลมาดริดอ่ะมันเล่นดีขึ้นนะครับผมทีมเวิร์กดีขึ้นตั้งแต่มีอันเช่เข้ามากุกตัวมันก็เลยแบบมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็แบบเซฟดีแล้วก็กลายเป็นแบบ เบอร์หนึ่งของโลกนะผมคิดว่านะน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้นะครับผมแล้วก็ได้ ยาชิน Trophy นะครับที่ผ่านมาด้วยนะ นั่นแหละแต่ไปทีมชาติมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ส่วนหนึ่งผมก็ว่าโรเบโต มาร์ติเนส เรียกนักเตะที่อายุ30 up เยอะไปหน่อยนะครับอาจจะอยู่ที่ความชอบด้วยนะครับที่ว่าเรียกนักเตะพวกนี้ไปนักเตะอายุน้อยก็มีนะแต่มีไม่มากนะครับเราก็ไม่ได้ลงเล่นด้วยนะก็จะมีเหมือนกองกลางของเขาใช่ไหมเหมือนโอนาน่าเนี่ยเหมือนอายุ20กว่านะครับก็ยัง20กว่านะก็ยังได้ลงเล่นนะครับผมแต่คนอื่นอ่ะเหมือนเลข3กันหมดแล้วนะ นั่นแหละครับผมคิดว่านะอีก4ปีอ่ะ4ปีไปข้างหน้านะเบลเยียมน่าจะมีการเปลี่ยนสายเลือดใหม่นะครับน่าจะมีการเปลี่ยนหลายคน หลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นละดีไม่ดีอะชุดนี้11เอาพูดถึง11ตัวจริงนะอาจจะล้างไปเลยประมาณ 7-8 คนน่ะผมคิดว่านะดีไม่ดี9คนด้วยซ้ำนะครับที่แบบว่าจะล้างไปเลยกุกตัวนี้อาจจะยังอยู่นะ <laughs> ยังน่าจะเป็นผู้รักษาประตูอีก4ปีนะอันนี้ผมคาดการณ์เฉยๆนะครับ แต่ส่วนคนอื่นอาซา แฟตองเกน ออเดไวเรลพวกเนี้ยหรือว่ามือนิเย่นะครับผมคิดว่าน่าจะถูกออกจากทีมชาติหมดนะครับน่าจะมี ดาวรุ่งใหม่ๆนะฮะอายุน้อยมาทดแทนอีก4ปีข้างหน้านะครับแต่ปีนี้ต้องบอกว่าแบบเบลเยียมมา ไม่ ไม่สามารถนับเป็นเต็งได้นะถ้าดูจากฟอร์ม2เกมที่ผ่านมานะครับคือตอนนี้แพ้ไปคือทำตัวเองนะทำตัวเองตอนนี้คือแบบ งานยากขึ้นซึ่งนัดสุดท้ายยังไงต้องชนะลูกเดียวสถานเดียวเลยนะแต่ตอนนี้ด้วยคะแนนในตารางของสายนี้นะ มีอีกนะมีใครอีก2ทีมนะมี เยอรมันใช่ไหมแล้วก็จะมี สเปนอีก4ทีมคะแนนไม่ห่างกันมากนะครับเหมือนจะ4 3 3 1อะไรประมาณนี้แหละนะคะแนนที่ต่อกันนะครับสามารถมีทุกทีมนะที่สามารถขึ้นมาแบบจะแย่งชิงเพื่อจะเข้ารอบต่อไปได้อยู่นะสายนี้มันจะเข้มข้นนิดหนึ่งนะครับซึ่งอันที่จริงอ่ะมันน่าจะลอยลำแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบ จะเอาเยอรมันนะเข้ารอบคู่กับสเปนหรือเยอรมันเข้ากับเบลเยียมก็ได้แต่ตอนนี้โอ้โหดูไม่ออกแล้วนะครับก็ต้องมาตามกันดูนะฮะแต่ผลงานไม่ค่อยดีจริงๆนะสำหรับทีมชาติเบลเยียมนะครับ และอีกหนึ่งชาตินะครับผม อีก2ชาติสิมีอีก2ชาตินะครับชาติต่อไปนะครับผมก็ลูก้าโมดริชนะครับลูกิต้าของเรานะครับก็เป็นเกมที่2ตอน5ทุ่มนะ แข่งกับแคนาดาชนะไปอันนี้ชนะเยอะหน่อยนะ4ประตูต่อ1ผมไม่ได้เรียงนะว่าใครยิงบ้าง เพราะว่าสถิติวันนี้ผมอยากให้มาดูนะฮะโอ้โห ดาวรุ่งอายุ37ปีของเรานะครับลูก้าโมดริชนะ คือลงเล่นไปนะ เกือบเต็มเกมนะครับจะเรียกว่าเต็มเกมก็ได้อีก5นาทีเองนะครับสถิติเมื่อคืนยังไงบ้างนะครับก็ลงเล่นไป85นาทีจ่าย key pass 2นะครับผม2ครั้งแล้วก็ Big Chance Create นะครับ2ครั้งก็คือเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกนั่นแหละครับแล้วก็สัมผัสบอลไป68ครั้งนะครับผมผ่านบอลสำเร็จนะครับ41ต่อ48ครั้งนะครับจ่ายแบบผ่านบอล48ครั้งไปนะครับแต่สำเร็จ41ครั้งเนาะแล้วก็ความแม่นยำในการผ่านบอล 85.4% โคตรเยอะนะฮะอันนี้จุดเด่นของลูก้าโมดริชอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็วางบอลยาวนะครับ2ต่อ3ครั้งนะฮะคือความสำเร็จนั่นแหละก็คือวางไป3ครั้งก็สำเร็จ2ครั้งนะครับ intercept ไป2และ tackle ไป3โอ้โหไอ้ค่า อันที่ ลองอันสุดท้ายแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็คือ intercept แล้วก็ tackle น่ะ37ยังทำได้ขนาดนี้นะ2ครั้งนะครับสำหรับ intercept และ3ครั้ง tackle ผมคิดว่าโอ้โห มันไม่แน่นะเนี่ยว่าเขาอาจจะเล่นได้ถึง40จริงๆนะ ซึ่งนั่นแหละครับคือมันจะไปเชื่อมโยงกับสโมสรเราด้วยว่าแบบ สามารถแบบต่อสัญญาระยะสั้นอะปีต่อปีไปได้เรื่อยๆจนเขาแบบว่า ไม่เอาละไม่ไหวจริงๆอะไรประมาณนี้จนเขาปฏิเสธเองได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับแต่ว่าพูดถึงว่าเป็นเดอะแบกขนาดนั้นไหมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นละเพราะว่ามีการถ่ายเลือด นักเตะใหม่นะครับนักเตะสัญชาติไม่ใช่สัญชาติเลยนักเตะแบบรุ่นใหม่เข้ามานะครับอย่างลอฟโลเมเยอร์นะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็น New Modric คนต่อไปนะครับส่วนคนอื่นๆก็ยังมีตัวเก่าบ้างนะผสมกับคนที่เรียกมาใหม่ๆนะครับก็ในทีมตอนนี้คือช่วงโครเอเชีย ที่เชื่อมโยงมาจากปี 2018 ผมว่าปีนี้ เริ่มมีแบบตัวที่แบบ กำลังจะเกิดนะฮะแต่ก็ยังแบบ ยังรอวันเกิด <laughs> นะครับก็ต้องรอไปอีกนิดหลายๆคนนะก็ยังมีอยู่นะครับผม และอีกทีมหนึ่งนะครับโอ้โหอันนี้คือบิ๊กแมชนะครับทีมชาติสเปนกับทีมชาติเยอรมนีนะครับผมก็มีนักเตะเราทั้ง2ทีมชาติของสเปนก็จะมีอาเซนซิโอแล้วก็กาปาคาวนะฮะ เยอรมนีก็จะมีรูดิเกอร์นะครับโอ้โหต้องบอกว่า เสมอกันไป 1-1 เนาะแต่อันนั้นน่ะคือผมว่าทุกคนรู้อยู่ละเสมอไป1แต่ประเด็นคือว่ารูดิเกอร์ทำประตูได้แต่คือล้ำหน้านั่นแหละฮะ คือเขาโดนสบประมาทนัดที่แล้วนะพูดถึงรูดิเกอร์นะเพราะเขาทำตัวแบบนั้นจำได้ไหมไปวิ่งแบบนั้นน่ะไปวิ่งแบบทำให้คนอื่นคิดว่าเขาไปหยามเขาไปอะไรก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้นะซึ่งนะครับในเกมนี้เขาก็ แบบ พยายามเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่จะเล่นได้นะครับแล้วก็มาทำประตูได้ด้วยแต่มันล้ำจริงๆนะแขนเขาอะคือเทคโนโลยีนะครับที่เอามาตัดสินอะอะไรนะชื่ออะไรนะ automatic semi อะไรผมลืมชื่อไปแล้วยาวๆหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะฮะนั่นแหละคือเขาก็ฉายให้ดูนะว่าแบบแขนของรูดิเกอร์ล้ำไปจริงนะครับลูกนั้นก็ไม่เข้า ไม่ใช่ไม่เข้าไม่นับนะฮะส่วนลูกที่มาโดนโอ้โหมาโดนโมราต้านะโมราต้ายิงได้เนี่ยผมคิดว่าลูกนั้นคือต้องโทษตัวประกบนะครับจำไม่ได้นะว่าเป็นใครอะที่เป็นตัวประกบนะครับในจังหวะนั้นนะครับคือโดนฉกไปดื้อๆเลยนะฉก แบบต่อหน้าต่อตาไปดื้อๆแล้วก็ยิงนะครับผม แล้วก็ มาได้ลูกที่นิคลาสฟาวคลุกนะครับผมคนนั้นก็ยิงดีมากนะครับแต่ไปแย่งลูกยิงของทาง เจ้าหนู อะไรนะผมลืมชื่อละ มูเซล่าใช่เจ้าหนูมูเซล่านิดนึงนะจังหวะนั้นมูเซล่าโอ้ต้องบอกว่ามูเซล่าเล่นดีมากๆนะครับมาคู่เลยไหมเอามูเซล่าแล้วก็เอาจูดด้วยไหม <laughs> นะฮะมาคู่เลยดีกว่าไหม คือเล่นดีทั้งคู่นะครับผมทั้งทัวร์นาเมนต์นี้นะสำหรับดาวรุ่งทั้งสองคนนะครับนั่นแหละก็จบเกมไปอันนี้ก็ คือเข้าใจได้นะครับงานเยอรมันน่ะคือไม่สามารถที่จะแพ้ได้อีกแล้วนะครับแพ้ไปเกมแรกที่ไม่สมควรแพ้ แล้วมาเกมนี้นะครับผม <coughs> ก็ตามนี้ละกันนะต้องไปแย่งชิงต่อไปนะครับว่าสายนี้ใครจะเข้ารอบ ต่อไปนะครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้นะฮะต้องบอกว่ามีอีก2ชาตินะครับผมที่มีนักเตะเราจะลงแข่งขันก็คือบราซิลจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็โปรตุเกสนะจะเจอกับอุรุกวัยอันนี้ก็โอ้โห big game เหมือนกันแต่มันชอบออกตอนตีสองนี่แหละปัญหานะไม่ได้ดูเพราะแบบเนี้ยตีสองนะครับ มี การรายงานข่าวออกมานะว่าแบบ คืนนี้นะครับสำหรับทีมชาติบราซิลที่จะแข่งลงแข่งตอนช่วง 5 ทุ่มนะครับบราซิลจะมีทั้ง3คนครับวินิซิอุสโรดิโกและก็ มิลิเตา3คนนี้เขาบอกว่าคืนนี้จะลงพร้อมกันหมดซึ่งแมตช์ที่แล้วไม่ใช่นะครับแมตช์ที่แล้วเหมือนจะเป็นมิลิเตาแล้วก็ วินิซิอุสลงก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนโรดิโกลงมาทีหลังครับประคองเกมเฉยๆให้มันจบเนาะ และอีกทีมหนึ่งโปรตุเกสกับอุรุกวัยนะครับอุรุกวัยคนนี้เป็นตัวจริงอยู่แล้ว ไม่รู้ถ้าไม่ให้ลงเป็นตัวจริงไม่มีใครเก่งกว่านี้แล้วเชื่อไหมผมไม่ได้ยอเขาเนี่ย บาเบเด้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแบบเป็นตัวหลักของทีมชาติอยู่แล้วถ้าเลือกตัวเลือกต่อไปผมคิดว่าไม่ดีเท่าบาเบเด้นะครับนั่นนี่ก็จะลงเป็นตัวจริงจะเจอกับพี่โดนะครับผม ก็มาดูกันนะครับสำหรับคืนนี้ทั้งสองคู่ไม่รู้ว่าใครจะได้ดูไหมนะผมนี่อาจจะเหลื่อมๆได้ดูคู่บราซิลนะคือถ้าแบบยังไม่หลับนะ เพราะว่ามัน 5 ทุ่มอยู่เนาะแต่ถ้าไอ้คู่ตีสองเนี่ยไม่ได้ดูแน่ๆ <laughs> ไม่ได้ดูแน่ๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะก็ไม่ได้เป็นการวิเคราะห์อะไรมากมายเนาะและไปปิดท้ายด้วย ภาพหลุดอีกแล้วครับท่านนะฮะอันนี้คือ เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้ที่ผมรายงานไปนะครับมันจะเป็นคอนเซปต์ใช่ไหมจะเป็นคอนเซปต์แบบเสื้อ เฉพาะสีอ่ะ เป็นสีทองขาวนั่นแหละสุดท้ายนะครับเขาบอกว่ามันจะออกมารูปแบบนี้นะครับสำหรับ Footy Headline เขาบอกว่าเนี่ยแหละชุดเหย้านะครับฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะ สีทองอ่ะที่เราเข้าใจอ่ะ <laughs> ผมไม่ได้กะให้มันเป็นแบบนี้นะแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะเห็นไหมคือตรงเนี้ย <coughs> มันเหมือนจะเป็นสีกรมมาท่ามากกว่า ทั้งโลโก้ Adidas <coughs> แล้วก็ Emirates Fly Better นี่นะครับแล้วก็ไอ้พวกไหล่ <coughs> นั่นแหละมันจะเป็นสีกลมไอ้ส่วนสีทองอ่ะมันจะเป็นตรงปลายแขนนะจะเป็นตรงคอนะครับซึ่งผมคิดว่า จะว่าสวยไหม มันก็สวยนะแต่มันไม่สุดอ่ะ มันสวยนะแต่มันไม่สุดจริงๆนะครับผมคิดว่าแบบพวกนี้มากกว่านะพวกแบบโลโก้นะพวก Emirates Fly Better หรือว่าแบบ พวกแบบไหล่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นสีทองมากกว่าแต่ถ้ามันออกมาแบบนี้ก็ ตอนแรกผมบอกไปผมจะซื้อ <laughs> นะฮะแต่ถ้าออกมาเป็นแบบนี้จริงๆนะสมมุตินะออกมาเป็นแบบนี้จริงเดี๋ยวก็ต้องลองดูก่อนแล้วกันนะฮะว่าจะซื้อหรือเปล่านะเดี๋ยวก็ต้องมาตามกันดูเผื่อมันมีการอัปเดตนะครับว่าแบบมันไม่ใช่ชุดนี้ก็ได้อาจจะมีการ แบบเปิดแบบความลับจริงๆอะไรออกมาประมาณนี้ว่ามันน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับไม่แน่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันละกันเนาะเพราะว่ายังไง Footy Headline เดี๋ยวเขาก็จะแบบมีภาพหลุดออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นข่าวทีมชาติอีกละคนดูน่าจะน้อยนะครับผมแล้วก็วันนี้ถ้าผิดพลาดประการไหนผมคิดว่า ผมน่าจะพูดอะไรผิดบางอย่างไปด้วยนะครับผมก็เกริ่นไว้ก่อนแล้วกันก็คือถ้าผิดพลาดประการไหนยังไงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับใครจะพิมพ์แก้ไขอะไรให้ก็ได้นะถ้าผมพูดผิดพลาดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับคืออันที่จริงอยากอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสโมสรมากนะแต่มันไม่ค่อยมีมันไม่มีเลยนะครับผมมันจะไปแบบนักเตะ ของเราที่ไปเล่นกับทีมชาติมากกว่านะครับเพราะช่วงนี้เป็นบอลโลกเนาะแต่ถ้ามีข่าวของทีมสโมสรนะยังไงนะฮะผมก็เอามาอัปเดตอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นชุดกาสติยาหรือชุดใหญ่นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ